กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับเอาวันนี้นะครับผมจะมาสอนเพิ่มยอดไลค์นะครับใน Facebook นะครับสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่โพสต์ไปแล้วนะครับเรามียอดไลค์น้อยนะครับอยากจะเพิ่มยอดไลค์นะครับก็สามารถมาทำตามผมได้เลยนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับผมจะเข้ามาที่เว็บไซต์นี้นะครับ คุณผู้ชมก็สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้นะครับเพื่อเข้ามาที่เว็บไซต์กันก่อนได้เลยนะครับ เราก็จะเข้ามาที่หน้าเว็บไซต์ kmmqth.com กันแล้วนะครับ พอเข้ามาแล้วนะครับสำหรับคนที่ยังไม่เคยสมัครสมาชิกนะครับก็ให้คลิกมาที่สมัครสมาชิกตรงนี้กันก่อนนะครับ เขาจะมีเราใส่ชื่อผู้ใช้งานอีเมลชื่อจริงนามสกุลแล้วก็รหัสผ่านนะครับแล้วก็ยืนยันรหัสผ่านด้านล่างตรงนี้นะครับแล้วก็ติ๊กที่2ช่องนี้ด้วยนะครับแล้วก็กดสมัครสมาชิกกันได้เลยนะครับหรือใครที่ไม่อยากกรอกข้อมูลให้ยุ่งยากเนี่ยก็สามารถสมัครใช้งานนะครับด้วยบัญชี Google หรือว่า Gmail ในเครื่องตัวเองได้นะครับก็คลิกที่ด้านล่างตรงนี้ไปนะครับ พอเราสมัครใช้งานกันเรียบร้อยเนี่ยก็กดย้อนกลับมานะครับ สำหรับคนที่สมัครใช้งานด้วย Google นะครับก็ลงชื่อเข้าใช้ด้านล่างตรงนี้นะครับสำหรับคนที่กรอกข้อมูลสมัครใช้ก็ลงชื่อเข้าใช้ตรงนี้ไปนะครับ เราก็ได้เข้ามาในเว็บไซต์ kmmqth.com กันแล้วนะครับ พอเข้ามาแล้วนะครับเรามาดูที่ด้านบนตรงนี้นะครับก็จะมีหลากหลายแพลตฟอร์มนะให้เราเลือกใช้บริการนะครับ จะมีตั้งแต่ Facebook นะครับ Instagram TikTok YouTube แล้วก็แพลตฟอร์มอื่นๆนะครับ ในส่วนวันนี้นะครับเราจะมาใช้ในส่วนของแพลตฟอร์ม Facebook เนี่ยครับก็คลิกเข้าไปเลยนะครับ แล้วก็มาดูที่หมวดหมู่กันต่อนะครับวันนี้เราต้องการจะเพิ่มยอดไลค์นะครับคุณผู้ชมก็เลือกมาเป็นบริการแนะนำรวดเร็วตรงนี้นะครับ เรามาดูที่บริการกันต่อนะครับ ในบริการนะครับก็จะมีอยู่หลายบริการนะให้เราเลือกใช้งานนะครับจะมีความเร็วแล้วก็เรทราคานะครับของบริการที่แตกต่างกันไปนะครับก็เลือกได้เลยนะครับว่าจะเลือกใช้เป็นบริการตัวไหนนะครับ ผมจะเลือกเป็นบริการตัวแรกตรงนี้นะครับ พอเราเลือกบริการกันเรียบร้อยนะครับด้านล่างตรงนี้ก็จะเป็นคำอธิบายนะครับของบริการนะครับ ต่อมาในส่วนของลิงก์นะครับก็ให้กลับไปที่Facebook นี่ครับแล้วก็มาที่โพสที่เราต้องการจะเพิ่มยอดไลค์นี่ครับแล้วก็ลอกลิงก์นะครับของโพสด้านบนตรงนี้เลยนี่ครับโพสที่ใช้นะครับก็จะต้องเป็นสาธารณะเท่านั้นนะครับ แล้วก็นำลิงก์กลับมาวางเลย แล้วก็ในส่วนปริมาณเนี่ยอยากเพิ่มยอดไลค์เท่าไหร่เนี่ยก็ใส่ได้เลยนะครับผมจะใส่ไปที่100นี่ครับ พอใส่กันไปเรียบร้อยนะครับค่าบริการเขาจะคำนวณให้เราด้านล่างตรงนี้แล้วนะครับคุณผู้ชมก็แค่กดสั่งซื้อไปนี่ครับ พอเรากดสั่งซื้อกันเรียบร้อยนะก็จะขึ้นแบบนี้นี่ครับระบบได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วนี่ครับต่อมานะครับก็ให้คุณผู้ชมมาดูที่หน้าประวัติการสั่งซื้อนี่ครับ อันในหน้านี้นะครับก็จะมีเลขออเดอร์นะครับที่เราได้ทำการสั่งซื้อกันไปนี่ครับส่วนตรงนี้ก็จะเป็นบริการนะครับที่เราเลือกมานี่ครับเราก็จะเป็นลิงก์นะครับของโพสต์ที่เราใส่เข้ามานี่ครับตรงนี้ก็แนะนำให้คลิกเข้าไปเพื่อเช็คดูด้วยนะว่าลิงก์โพสต์ถูกต้องหรือเปล่านะครับพอถ้าใส่ลิงก์โพสต์มาไม่ถูกต้องนะครับยอดไลค์ก็จะไม่เพิ่มขึ้นนะครับ ต่อมาก็จะเป็นวันเวลานะที่เรากดสั่งซื้อไปแล้วก็จะเป็นสถานะนะครับของเว็บไซต์นะครับตอนนี้ขึ้นว่าเราดำเนินการนะครับในระหว่างที่เรารอเว็บไซต์ดำเนินการนะครับสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะที่ได้เข้ามาใช้งานในเว็บไซต์กันแล้วนะครับและเกิดมียอดจำนวนเงินในเว็บไม่เพียงพอนะครับหรือว่าเพิ่งเข้ามาใช้งานใหม่นะครับและยังไม่เคยเติมเงินกันเลยก็ให้คุณผู้ชมนะครับกดมาที่เมนูเติมเงินตรงนี้นะครับ ในเมนูเติมเงินจะมีเราเลือกหลายช่องทางกันเลยนะครับช่องทางแรกก็จะเป็นการสแกน QR Code นะครับอันนี้ก็สามารถเติมได้ทุกธนาคารนะครับแล้วก็เติมขั้นต่ำอยู่ที่1บาทนะครับ ต่อมานะครับช่องทางที่2ก็จะเป็นช่องทางอังเปา Wallet นะครับ และช่องทางที่3นะก็จะเป็นช่องทางชิวเพย์นะครับในช่องทางชิวเพย์ตรงนี้ก็จะมีหลายช่องทางให้เราเลือกใช้นะครับก็เลือกใช้งานกันได้เลยนะครับ ต่อมานะครับช่องทางที่4นะครับก็จะเป็นช่องทางคริปโตนะครับในช่องทางนี้นะครับสามารถเติมได้ถึง2สกุลเงินนะครับจะเป็นเงินไทยกับดอลลาร์นะตรงนี้ก็เลือกเติมกันได้นี่ครับ และช่องทางสุดท้ายนะครับก็จะเป็นช่องทาง True Money Wallet นะครับและในทุกช่องทางนะครับเขาจะมีคำแนะนำนะครับในการเติมเงินด้านบนแบบนี้นี่ครับคุณผู้ชมเลือกเติมช่องทางไหนก็อย่าลืมอ่านคำแนะนำก่อนที่จะเติมเงินกันด้วยนะครับ ต่อมานะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวผมก็จะพาคุณผู้ชมนะครับกลับไปที่ Facebook กันเลยนะครับ โดยนี้ครับยอดไลค์นะครับอยู่ที่70ไลค์นะครับเดี๋ยวผมจะลองกด refresh หน้าจอนะเพื่อดูว่ายอดไลค์เพิ่มขึ้นมาแล้วหรือยังนะครับ โดยนี้ครับยอดไลค์ของเราเนี่ยก็ได้ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วเนี่ยก็ขึ้นมาถึง190ไลค์กันแล้วนะครับก็ถือว่าขึ้นมาเร็วมากๆเลยนะครับเราก็จะมีขึ้นเกินมาด้วยนะครับก็ไม่ต้องตกใจไปนะครับเพราะว่าทางเว็บก็มีการแถมให้เราด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นบริการที่ดีแล้วก็คุ้มค่ามากๆเลยนี่ครับ ต่อมานะครับพอยอดไลค์ขึ้นกันแล้วนะครับก็กลับมาที่เว็บไซต์กันเลยนี่ครับ สำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่อยากจะแนะนำให้เพื่อนๆนะครับได้เข้ามาใช้งานในเว็บไซต์เหมือนกันนะครับก็ให้คุณผู้ชมนะครับกดมาที่เมนูแนะนำเพื่อนนะครับ เราก็มากดคัดลอกลิงก์ตรงนี้นะครับแล้วก็แชร์กับเพื่อนๆหรือว่าคนรู้จักได้เลยนี่ครับโดยที่ให้เพื่อนๆหรือว่าคนรู้จักได้เข้ามาใช้งานในเว็บไซต์ผ่านลิงก์ที่คุณผู้ชมแชร์ให้ตรงนี้นี่ครับคุณผู้ชมก็แยกอัตราค่าแนะนำกันด้วยนะครับถึง 5% กันเลยนี่ครับ และสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่ได้เข้ามาใช้งานในเว็บไซต์กันแล้วนะครับแล้วเกิดมีปัญหาในการใช้งานหรือว่ามีปัญหาในการสั่งซื้อนะครับก็ให้กดกลับมาที่หน้าคำสั่งซื้อใหม่ตรงนี้นี่ครับแล้วมาที่เมนูติดต่อมีตรงนี้เลยเขาก็จะมีเราเลือกติดต่อมีนะครับ2ช่องทางนะครับอาจจะมีเป็นตัวช่วยเหลือนะครับแล้วก็ช่องทางไลน์นะครับตรงนี้ถ้าเกิดว่าติดปัญหาอะไรนะครับก็เลือกติดต่อแอดมินกันได้เลยนะครับ และสำหรับคลิปนี้นะผมก็มีข้อมูลนะมาบอกกับคุณผู้ชมเพียงเท่านี้นะครับสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่สนใจจะใช้งานเว็บไซต์นะครับผมก็ได้แปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้แล้วนะครับก็สามารถเข้ามาใช้งานกันได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอลาคุณผู้ชมทุกท่านกันไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ